ผ่านมาเจอเครื่องเสียงนะครับ เขากำลังแห่นาคนะครับ น่าจะเป็นของอาจารย์ปรีชาซาวด์นะครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆ รอชมกันนะครับ
ช่อง 7 เลยติ ช่อง 7 เบิ่งเราไปเฮ็ดขายเอง
แต่ก่อนเป็นคนทางใดครับเนี่ยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวตำรวจจะมาจับ
โอ้
ตำรวจจะมาจับขายโรตี
นี่ลักลอบเลย ลักลอบ ลักลอบ
นั่นไง
เว้าอีสานได้ไหม อีสานน่ะ
เว้าได้
โอ้
มาอยู่เมืองไทย 30 ปีนะจ๊ะ 30 ปีลูกเป็นสาวแล้ว ลูกเรียนมหาวิทยาลัยนะจ๊ะ โรตีผมกินแล้วสวย กินแล้วหล่อนะครับ กินแล้วถูกเลข เลข 968
จะซื้อตรงนี้แหละ กินแล้วถูกเลขเนี่ย
968 สามงวดแล้วนะ งวดที่ผ่านมาก็สองงวด งวดที่สามนี่ โรตีลอยฟ้า กินแล้วถูกเลข 968 นะจ๊ะ 968
พี่น้องเอ้ย เอาว่าเมืองอีสานเก่า ไทเฮาอย่าเฝ้าว่า เสียงพิณดังตึมๆ เสียงแคนดังเจ้าเจ้า มันสิเศร้ากันจังใด เอาแต่วันนี้เป็นแต่ทางงานแล้วขึ้นไล่แคนกันแล้วกันพี่น้อง เอาใจอีแม่เฮาจักหน่อย เอาใจอีแม่เฮาจักหน่อยกันแล้วกันครับ แต่ว่าเอาขึ้นงานแคนเฮา เอา ตักหน้าตักหลังเข้าไป ส่วนหน้าส่วนหลัง ขาสั้นตาลูกคอกก็มีช่วงนี้ ส่วนหน้าส่วนหลัง ส่วนตาลูกคอก นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าอย่าสิไล่เสียลูกพันพี่น้องเก่า อย่าสิละสัตว์เสือหนีไปย่องผู้อื่นดี ไม้เพิ่งไม้ไฟเพิ่ง เสือเฮากับไทยกับเดินกันโดยดาบ ยิงอาศัยผัวเจ้าจังมีคนขามอ่อนตัว พอมีผัวอยู่ซ่อนเขาสิยานฮอดใด เรื่องมาเป็นไม้อาศัยในเมืองเสือ คนบ่ไปคนมากับเสือก็ยา เสือก็อาศัยสนไหนดอกตาคนบ่กล้าเสือนั่นก็บ่ดกคนว่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อรวมบุญรวมกุศลนะครับเนาะ ใส่บาตรเงินนะครับใส่บาตรจะเป็นปัจจัย นะครับเพื่อเป็นปัจจัยในช่วง3-4 วัน
ดังว่าเป็นเจ้าดอกแตกเกิดสร้างมันครับ
เออ อาจารย์ปรีชานะครับ
ว่าเป็นท่าดอกครับเครื่อง
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
บ่เยี่ยมบ่เยี่ยม เนี่ย
เอ้าเราไผคุ้มให้อ่ะ
ดังบ่ใส ปล่อยมาให้เด็กน้อยกด
เครื่องอยู่นู่นนะครับ เจ้าของอยู่นี่
ดังบ่ดีครับดังบ่ดี
เจ้าของเครื่องอยู่นี่นะครับ ฮัลโหล
เนี่ยมันแตกแตกบ่
ตัวแรกไปไหนตัวแรกอ่ะ ตัวแรกไปไหน
ขอเสียงคนที่หนีแฟนมาเที่ยวหน่อยจ้า